สวัสดีครับนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำนะครับแบตเตอเลี่ยน xilda นะครับให้กับช่างใหม่นะครับที่กำลังมองหาแบตเตอเลี่ยนอยู่นะครับว่าตัวไหนนะครับเหมาะกับสภาพการใช้งานแบบไหนนะครับและ มีระบบการทำงานอย่างไรนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตัวแรกนะครับตัวนี้จะเป็น xilda กุนโตนะครับมอเตอร์จะเป็นระบบ Pilot นะครับผมตัวนี้นะฮะใช้งานต่อเนื่องได้ดีมากนะครับ ความร้อนเนี่ยค่อนข้างน้อยมากหรือแทบไม่มีเลยนะครับถ้าตัดในห้องแอร์นะครับลักษณะฟันนะครับ นี่นะฮะ ตัวนี้นะครับสำหรับผมเองนะครับผมจะใช้เป็นตัวขึ้นทรงนะครับเพราะมีกำลัง แรงบิดของรอบเนี่ย ที่ดีมากนะครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเปิดดูครับนะฮะเครื่องจะเดินเรียบนะครับ smooth มากนะครับตัวนี้นะครับน้ำหนักค่อนข้างที่จะเบานะครับตัวนี้สายไฟยาวสี่เมตรนะครับสำหรับผมเองนะครับผมจะใช้ตัวนี้เป็นตัวหลักเลยในการขึ้นทรงนะครับ เห็นไหมครับว่าตัวเนี้ยเดินช้าก็จริงนะครับแต่ถ้าเราเอามือบีบฟันนะครับผมบอกเลยว่ามันไม่หยุดนะครับมันเป็นเหมือน รถนะครับรถเทรลเลอร์นะครับวิ่งไม่เร็วนะครับแต่ลากได้เยอะมากลากของหนักๆได้นะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยนะครับเรื่องของสภาพเส้นผมที่หนานะครับตัวนี้เอาอยู่แน่นอนครับ ต่อมานะครับจะเป็น xilda Kane นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นมอเตอร์ระบบ high speed แบบ magnetic นะครับให้กำลังแรงนะครับตัวนี้ใบมีดนะครับใบมีดหรือฟันนะครับจะเป็นฟัน face นะครับเห็นไหมครับเป็นฟัน face ลักษณะนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ สายไฟยาวสี่เมตรเหมือนกันนะครับตัวนี้สายไฟยาวสี่เมตรตัวนี้ผมเองนะครับผมก็จะเอาไว้ขึ้นทรงเหมือนกันนะครับเพราะว่ามีรอบกำลังที่นะครับ smooth มากนะครับตัวนี้เห็นไหมครับผมเปิดเครื่องแล้วนะครับเดี๋ยวดูใหม่ นะครับ เปิดเครื่องนะครับ ตัวนี้นะฮะ น้ำหนักนะครับก็เป็นน้ำหนักโดยทั่วไปนะครับเหมือนแบตเตอเลี่ยนในรุ่นก่อนๆก่อนที่จะมีพวกไร้สายมานะครับตัวนี้ก็จะเป็นน้ำหนักปกติเลยนะครับขนาดเหมาะมือนะครับตัวนี้นะครับรูปทรงก็สวยนะครับเป็นสีดำด้านนะครับ เดี๋ยวมาดู ตัวไร้สายกันบ้างนะครับตัวไร้สาย จะเป็นตัวนี้นะครับเป็นตัว วากิ Mark ทู นะครับซึ่งนะครับ เป็นรุ่นใหม่เลยนะครับของ xilda นะครับตัวนี้นะฮะ ตัวนี้จะเป็นแบตเตอเลี่ยนไร้สายนะครับผม ระบบมอเตอร์นะครับเป็นแบบแบบ high speed นะครับแบบโรตารี่นะครับตัวเครื่องออกแบบนะครับกระชับมือมากนะครับตัวนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวมาดูในเรื่องของ การใช้งานนะครับ ตัวนี้สามารถใช้งานได้ถึงนะครับประมาณ สองร้อยสี่สิบ นาทีนะครับ ซึ่งเวลาเราตัดนอกสถานที่หรือว่าตัดเรื่องของการไล่เฟดนะครับ ตัวนี้จะทำได้คล่องมากนะครับ โดยส่วนตัวผมเองนะครับ ผมจะใช้ตัวนี้นะครับ เป็นตัวเก็บงานหวีนะครับ หรือไล่เฟดนะครับ เดี๋ยวมาดูฟันกันครับ ตัวนี้จะเป็นฟันเฟดนะครับ ซึ่งบางมากๆนะครับ บางมากๆนะครับ เดี๋ยวมาดูกำลังรอบนะครับ เปิดเครื่องนะครับ ตัวนี้แรงนะครับ ตัวนี้แรงนะครับ ผมหนาๆก็เอาอยู่นะครับผม ตัวนี้เป็นวากิ Mark ทู นะครับ เป็นตัวใหม่ของ xilda เลยนะครับ ตัวนี้ผมคิดว่านะครับ เหมาะสำหรับการใช้งานมากๆนะครับ คือไปได้ทุกที่เลยนะครับ สะดวกนะครับ การใช้งานสะดวกนะครับ คล่องตัวนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวไร้สายนะครับ มาฝั่งด้านตัวกันขอบกันบ้างนะครับ ตัวกันขอบนะครับ จะมีอยู่สองรุ่นนะครับ เดี๋ยวจะมาแนะนำรุ่นนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ จะเป็นตัว xilda ไอกุชินะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวกันขอบแบบไร้สายนะครับ มอเตอร์นะครับ จะเป็นระบบ โรตารี่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับ ให้กำลังรอบที่คงที่มากๆนะครับ ใบมีดตัวนี้เป็น zero gap นะครับ คือซื้อมาแล้วนะครับ ไม่ต้องไป เซาะร่องหรือแต่งฟันนะครับผมตัวนี้นะฮะ ดูฟันใกล้ๆครับ นะครับ เวลาผมใช้งานผมจะใช้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ เวลาแกะลายนะครับ กันขอบนะครับ ตัวนี้นะครับ ใช้งานสะดวกสบายนะครับ ใช้งานได้นานนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวมาดูเสียงฟังเสียงกันนะครับ นะฮะ นิ่มมากๆนะครับ แล้วความเร็วรอบเนี่ยคงที่นะครับ ทำงานได้นานต่อเนื่องมากๆตัวนี้นะครับ บางทีผมใช้ สองสาม วันจนลืมชาร์จก็มีนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ใช้งานหนักนะครับ ก็คือไว้กันขอบเฉยๆนะครับ ตัวนี้นะฮะ xilda ไอกุชิครับ ตัวสุดท้ายครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นตัวกันขอบอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว ระบบที่มีสายไฟนะครับ ตัวนี้นะครับ ชื่อว่า xilda ตันโตะนะครับ ตัวนี้นะฮะ ฟันนะครับ ก็จะเป็นฟัน zero gap นะครับ เหมือนตัวไอกุชินะครับ ลักษณะฟันจะมีเหมือนกันนะครับ รูปทรงก็จะเหมือนกันนะครับ รูปทรงก็จะเหมือนกัน แต่ในเรื่องของน้ำหนักนะครับ ที่เบากว่านะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวไร้สายนะครับ ไอกุชิจะมีไร้สาย ก็เลยต้องจำเป็นที่จะต้องมีแบตเตอรี่ภายในตัวนะครับ ตัวนี้ก็จะมีน้ำหนักค่อนข้างที่เบานะครับ ตัวนี้จะเป็นนะครับมอเตอร์ระบบโรตารี่นะครับผมฟันนะครับจะเป็น zero gap เหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับใบมีดนะครับเป็น zero gap เหมือนกันนะครับ ขนาดมันจะอยู่ที่ประมาณสัก ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตรนะครับ ตัวนี้นะครับก็คือ กินกินกินได้ค่อนข้างแบบดีมากนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ เวลาเรากันขอบเนี่ยมันจะไม่ค่อยกินเนื้อลูกค้านะครับนะฮะตัวนี้ไม่ต้องเปิดปากรับคมเหมือนกันนะครับ สามารถซื้อมาแล้วใช้ได้เลยนะครับ น้ำหนักนะครับค่อนข้างเบานะครับ สายไฟนะครับยาว สี่ เมตรนะครับ เหมือนตัวกุนโตและตัวเคนนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าสำหรับตัวผมเองนะครับ ผมเอาไว้ใช้ในเรื่องของ งานแกะลายที่เป็น ที่เป็นงานใหญ่ๆนะครับ งานใหญ่ๆ เพราะว่ามันมีสายนะครับ มันมีสายนะครับ มันก็จะทำงานได้นานต่อเนื่องนะครับ ตัวนี้นะฮะแล้วมันมีน้ำหนักเบาด้วยนะครับ ตัวนี้มีน้ำหนักเบานะครับ เปิดเสียงนะครับ เปิดฟังเสียงกันดู นะครับ ผมชอบในเรื่องของน้ำหนักนะครับ น้ำหนักที่ค่อนข้างเบานะครับ เวลาเราทำงานเนี่ย มันคล่องมากนะครับ นะสีน้ำเงินเมทัลนะครับเขาเรียกสีน้ำเงินเมทัลนะครับ สีสวยนะครับ ครับก็มาทำความรู้จักกับแบตเตอเลี่ยน xilda ไปทั้งหมดแล้วนะครับ ก็ให้ช่างนะครับลองเลือกพิจารณาดูนะครับ ว่าตัวไหนนะครับที่เป็นตัวที่เหมาะกับ เรานะครับ เวลาไปใช้งานจริงนะครับ แต่โดยส่วนตัวผมนะครับ อันนี้คือโดยส่วนตัวผม ผมมีทุกตัวเนี่ยผมจะใช้งานทุกตัวเลยนะครับ ตัวนี้ขึ้นทรงนะครับ ตัวนี้ก็ขึ้นทรงนะครับ ตัวนี้เก็บงานหวีหรือไล่เบอร์หนึ่งอย่างนี้นะครับ กันขอบนะครับ อันนี้แกะลายหรือลักษณะงานไถงานเฟดนะครับนี่นะฮะ ก็ลองเอาไปเลือกใช้ดูนะครับ ว่าตัวไหนเหมาะกับช่างใหม่นะครับ หรือว่าช่างเก่านะครับ นะฮะสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกคนที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับผม ก็ยังไงก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับผมช่วงนี้ก็โควิดระบาดนะครับ พยายามรักษาเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ให้สะอาดอยู่เสมอนะครับ โดยการพ่นแอลกอฮอล์นะครับ ฉีดชำระล้างนะครับฆ่าเชื้อนะครับ จะได้ไม่เป็นอันตรายต่อตัวเองและคนในครอบครัวนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม